ไม่ทรงค่ะไม่ทรงพี่น้องผู้ปันแห้ง โค้งปล่อยเสียงแมปเรดิโอ เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้าเฮาค่ะกูก็กูก้นกูตีกูดังตามหมดตังเสียงค่ะ เมื่อในเป็นวันที่สามสิบเดือนธันวาคมที่สี่ปีสองพันยี่สิบเอ็ด ในตอนรายการเสียงข่าวตัวเมืองเฮาค่ะในวันเมื่อในเลยหางแห่นข่าวเงาหลายๆโหที่ได้มาปืนผ่าปันพี่น้องเฮาในค่ะออ อ่อนตั้งสุดย้อนถามพี่น้องค่ะอีกนึงค่ะเนาะว่าเสียงมันจ่องแจงแล้งไหนค่ะเนาะจึงหือก็จอยเตมาปันอีกนึงค่ะเนาะเสียงมันจ่องร้อยป่นดีค่ะอำนั้นก็เป็นไว้จึงหือไหนค่ะนะ ป้อนนั้นเนจึงอ่อนตั้งสุดในเฮาเด็กกว่าถ่อมด้วยข่าวงาโหในกำเหลียวค่ะ กว่าด้วยเงาลายที่ตั้งปอดแหลนลินค่ะเนาะตั้งปีน้องย่างว่าจังหนังไหนค่ะอ้อ กวนเมืองย่างนับโหเหงห่างแห่นปลายเพปังตึกเขาเมืองไทย ย้อนซึกมานเอาเฮอหมิ่นตึกจอมปึดยื้อ เค เอ็น ยู เค เอ็น แอล เอ จอมแหลนดินอำถัดอำไว้แลกวนเมืองย่างแปดเหงปลายเตจางปลายเข้าตีในเมืองไทย วันเมื่อในวันที่สามสิบเดือนธันวาคมสี่ปีสองพันยี่สิบเอ็ดเลือนห้าลองสี่คำปีได้สองหนึ่งป่าสิบห้านีสื่อข่าวรอยเตอร์สออกในไว้ว่าย้อนตับซึ่งมันแหล่คมตุ่มเจอจัดย่าง เค เอ็น ยู เค เอ็น แอล เอ เลยสืบเป็นปางตึกกันจ้อมแหลนลินเมืองย่างเมืองไทย เตอหาวแห้งมากูมือกูวันแหล่ก้นเมืองย่างนับโหเหงอ่อนกันห่างแห้นตัดเตปลายเพเข้ากว่าอยู่ที่ตั้งฝั่งไทย จุ้มตรงหนึ่งกำเทียมลองงำเย็นย่างค่ะเนาะ เค พี เอส เอ็น ลาดว่าก้นเมืองย่างนับโหเหงอันปลายเพปังตึกเจมในเลินทนที่สาม นั่นเสียวและไหนซ่ออยู่ไว้ดีในถ้ำในเถินห้วยลอยจ้อมฝั่งแม่น้ำโค้งฝั่งเมืองย่างนั่นคู่ตื้นเตะปลายข่าวกว่าตั้งฝั่งไทยอ่ำห่างสั่งว่าจ้อมแลนลินตื้อสืบเป็นปังตึกกันหาวแห้ง จ้อมหนังสือข่าว อ้างอิงเสออกในไว้นั่นไหนเตรียมไว้ว่า เที่ยงเข้าตั้งหลายวันตั้งนานในก้นเมืองย่างหิมฝั่งแม่น้ำโขงเป็ดเหงปลายเตปลายเข้ากว่าที่เมืองไทย เฮาคายุ่มยำว่า ตับซึกไทยเตปันตั้งจอยเทียมให้จุ้มเจอเขา คามป่นเพปังตึกในอยู่ว่าจังไหน ชู้ว่าก้นเมืองย่างอันอ่อนลูกเมปลายเพปังตึกเข้ากว่าที่ในฝั่งไทยก็หนึ่งลาตีสื่อข่าวลอยเตอร์สว่าสังเตสืบอยู่ที่ฝั่งเมืองย่างซึกมันเตปึดยื้อเฮาแลเฮาการไลคาแม่น้ำโค้งไปเขาเมืองไทยยาวว่าจังไหน ปังตึกอันแลเตเป็นขึ้น ตีในเมืองย่างเจเมื่อวันที่ยี่สิบเจ็ดเดือนธันวาคมปีสองพันยี่สิบเอ็ดเลือนป่นมานั่นอยู่ที่ภูมิปนพร เค เอ็น ยู เค เอ็น แอล เอ ลาดว่าเฮาไลป่องเลี้ยงปันซึกมานให้ถอนตับออกในปืนตีหลายปอกหลายกำยาวก้วยกาซึกมานอำย่อมถอนตับออกเสเมื่อวันที่ยี่สิบเจ็ดเดือนธันวาคมปีสองพันยี่สิบเอ็ดในจังเลยสืบเป็นปังตึกกันเฮาแห้งเทียงลองเตตุ้มเตอก้นเมืองฝั่งเมืองย่างและเมืองไทยนั่นเฮาคำมงหันไว้อยู่เสตาก้วยการไลเฮ็ดจ้อมหนังเปิงการซึกมีไว้ตาไลมาเมืองคมตุ่มจะจางนั่นว่าไหนข้อมูลอันในสื่อข่าวได้ฟรีดอมออกไว้ค่ะ ลูกดีข่าวอันในเสกำในเฮาคาเตออนพี่น้องคากว่าด้วยเงาลายตีตั้งเมืองขางค่ะเนาะลูกตีเมืองย่างเย้ากว่าด้วยเงาลายตีตั้งเมืองขางในค่ะ เค ไอ เอ ตั้งซึกมานสืบเป็นปางตึกกันในเจเว้งเมืองหมอกก้นวานปลายเพศซึกเทียง แต่เอาวันที่สิบเดือนธันวาคมปีสองพันยี่สิบเอ็ดในมาต่อถึงยามเหลวซึกคาง เค ไอ เอ ตั้งของสีซึกมานสืบเป็นปางตึกกันเฮาแห้งกูวันในเจเว้งเมืองหมอกเจตอนมานหมอเจเมืองขางผู้จอยเทียมก้นไปเพศซึกตีมานหมอก็หนึ่งลาติโพดอยฮอกว่าจ้อมหนังเฮาคาเลยเก็บเส้นสายหมายไว้กำที่หนึ่งนั่นเตมีสามแห่งหนึ่งปากเศร้าแปดก่อย่ามเหลียวไปมาเทียงตั้งนำแลเฮาคาอัปเดตเส้นหมายไปยาวตึกเก็บอยู่ปางตึกแต่ตึกเป็นอยู่ขึ้นขึ้นวันวันค่ะออย่ามเหลียวในก้นปลายเพอันโหลตั้งจอยเทียมแต่ก็พาห่มโคนนอนเจอในว่าจังไหน ในเจเว้งเมืองหมอกในกำนำเป็นพี่น้องเจ้าใต้อยู่เศร้าย่ำเหลียวเลยอ่อนกันไปมาซ้อนไว้ตั้งเจเว้งมันหมอจอมวัดหมุนเจ้าก้องนายข่าวแลคงเห็นตั้งหมดแต่มีอยู่เศร้าเกาตีเหลือนั่นไหนไปไว้จอมเฮินปีน้องกันเจ้าในก่อมีป้อโฮมป้าตั้งหมดในแต่มีอยู่มอหาเหงว่าจังไหน นอกเหลือนั่นแหน่ดีวานนางอีก้นปลายเพฮอตไว้มีหลังเฮิรนสามสิบห้าหลังก้อยกาปูเกวานอำหับตั้งจอยเถียมอันก้นตั้งนอกเข่าจอยและคบตั้งอย่าเผิดไว้ว่าจังไหน ซึกคาง เค ไอ เอ และตั้งของสีซึกมานตึกสืบเป็นปังตึกกันตั้งใจเว้งเมืองหมอกหาวแห้งอยู่ฝ่ายซึกมานใจเฮ่อหมิ่นหาวแห้งใจเฮ่อหมิ่นยื้อหาวแห้งตุ้มเตอเฮินเยก้นวานไหลลูกก้อยตั้งน้ำก้นเมืองไหลลูกตายจอมหาก่อมาเจ็บกำพองแลโวก้อยโคของก้นเมืองค่ะเนาะวัวควายของก้นเมืองในลูกตายจอมอ่ำย้อมหกสิบถึงเจ็ดสิบตัวว่าจังไหน ไว้เสียซึ่งมันยึดอาณาจึงเมืองมาเมื่อวันที่หนึ่งเดือนธันวาคมปีสองพันยี่สิบเอ็ดนั่นเปิดนาซึกจู้จะมีกองกลางเจ้าคือหาวหาวแห้งๆว่าจังไหนค่ะข้อมูลอันในสื่อข่าวพูดได้ฮอกออกไว้ค่ะ กำในก็เฮาค่ะก็ถ่อมด้วยข่าวง้าโหในแทงค่ะ เฮาค่ะมาถ่อมด้วยข่าวง้าโหในค่ะเนาะ ของสีซึ่งมันปิกอึดเฮหามอ่ำปันโลดก้าต่อต่างน้ำมันเคิงจากกว่าตั้งเมืองค้างแลเฮ็ดให้ขันน้ำมันถาดสีเจอในสูงขึ้นแห้งในค่ะว่านะ ไว้ตับซึ่งมันยืดอาณาจึงเมือง มาค่ะเนาะการไปมักมีในเมืองคมตุ่มกึ่งก้างยบลงกว่าสีกาคันกุ่นเคิง กินย่ำน้ำมันเคิงจากเจมเจอในกอกึ่งก้างคืนสูงแห้งในค่ะอ้อ ขอเสียซึ่งมานซ้ำในตั้งใจปิกอึดเฮหาม อ่ำปันโลดก้าต่อต่างน้ำมันเคิงจากกว่าตั้งเว้งผาการเมืองขังแลยังแค้นเฮ็ดให้ขันน้ำมันทาสีขึ้นสูงแห้งเหลือเก้านะคะ วันเมื่อในวันที่สามสิบเดือนธันวาคมปีสองพันยี่สิบเอ็ดเดือนห้าลองสี่คำปีใต้ซอยหนึ่งป่าสิบห้านี้ในอยู่ที่สื่อข่าวคิดทิดมีเดียออกข่าวกว่าว่าขอสีซึ่งมานปิกอึดเฮหามอ่ำปันโลดก้าต่อต่างน้ำมันเคิงจากกว่าตั้งเว้งผาการเมืองขางแล เฮ็ดให้ขันน้ำมันทาสีอันขายต่อกันนอกหมายมี แต่เลยว่าอันขายต่อกันนอกหมายมีหนึ่งกะลันไหลในคืนสูงถึง สองหมื่น นะคะอ๋อ สองหมื่น ว่าจังหนังไหน ก้นเมืองในปื้นตีลานในว่าซึ่งมันปิกอึดให้หามอ่ำปันลดก้าต่อต่างน้ำมันเครื่องจากมาตั้งเว้งผาการมีวงป่ายาวแลเฮ็ดให้ขันน้ำมันทาสี หนึ่งกะลันไหลในขึ้นสูงถึง หนึ่งหมื่น เปียนะคะ หมื่นห้าพัน และ สองหมื่น เปียเจ้าในในอ๋อก็เปิดขันน้ำมันทาสีขึ้นสูงแห้งแลก้นเมืองเว้งผาการอ่อนกันไม่ใจเสหิมกันซื้อกุ่นเครื่องใจโคซอยอยู่นะคะร้านขายน้ำมันเครื่องจากอันมีในเว้งผาการก็ซัมปออ่ำไข่มีตาเดขายยาวว่าจังไหน กองสีซึ่งมาในป้อเปิดนาซึกในปืนตีอันเจ้าเคยอยู่สร้างกินเศร้าป้อไหนจึงเขาใกล้ตัดขาดลองกินย่ำเส้นตาสายตั้งลองกับสืบแลเงินต้องอันเป็นเงินต้องไหนคะเนาะอันเป็นเตียบสีเตียบเจอนั่นว่าจังหนังไหนข้อมูลอันในสื่อข่าวได้ฟรีดอมออกไว้ค่ะ อ้อค่ะ ลูกดีในเสนอกำในเฮาค่ะได้อ่อนพี่น้องค่ะกว่าถ่อมด้วยข่าวเงาเทียงโหนึงค่ะ กว่าถ่อมด้วยข่าวเงาเกี่ยวกับเลยลอง ลูกเฮนว่าจังหนังไหนค่ะเนาะมาถ่อมด้วยข่าวโหในค่ะ จุ่มพ่อมโฮมลูกเฮนใต้เปิ้นเผาตึกซ้วนให้ลูกเฮนใต้ในเมืองโฮมตุ่มสารคัดป้ายปิญญาของสีซึกมาน วันที่ยี่สิบเก้าเดือนธันวาคมปีสองพันยี่สิบเอ็ดเดือนห้าลองสามคำปีได้สองพันหนึ่งเป่าสิพานี้ในจุ่มพ่อมโฮมลูกเฮนใต้เนี่ยค่ะเนาะออกเล็กปืนเผาตึกซ้วนให้ลูกเฮนใต้อันขึ้นเฮนจันจมอยู่กูตีตีในเมืองโฮมตุ่มสารคัดป้ายปิญญาของสีซึกมานว่าไหน ในลีปืนเผาตึกซ้วนจุ่มพ่อมโฮมลูกเฮนใต้นั่นไหนป้าไว้ว่าอยู่ที่ของสีซึกมานปืนเผาจี้สั่งไว้ ป้อถึงมาวันที่ห้าเดือนธันวาคมปีสองพันยี่สิบเอ็ดจันจอมลงและดังจันจอมดีกรีก็เหล็กตั้งหมดค่ะอันมีฝ่ายใต้กุ้มกำป้ายปิญญาจันสูงห้องการลงฝ่ายป้ายปิญญาเมืองคมต้มตักเตเลยเปิดเผยยาวว่าไหน พ่อย่ามต่อเหลียวในเป็นข้าวย่ามตาเฮาเขาเตเลยลุกพื้นเฮ็ดให้กึดยืดแปดโยงการป้ายปิญญาขี้คาซึกอันเอาสุนเจ้าคือมานเป็นใหญ่ตั้งหลงนั่นให้ลู่เหลียวว่าไหนก็เปิ้นในแลนางเฮยโยงการป้ายปิญญาของซึกมานป้อเตอำสืบยื่นยาวกว่าไหลเทียงแลนางเฮอป้อเตอำจางสืบ สว่างใจ มันกว่าไหลเทียงนั่นไหนตึกโซนถึงเจอเป็นลูเฮนใต้ตั้งเซ็งอันขึ้นเฮนจันจอมกูตีแลตีดีกรีคณะก็เลขกูตีในเมืองโฮมตุ้มให้ลูกพื้นสารคัดย่องการป้ายปิญญาซึกมานโกไล่ตั้งว่าจังหนังไหนเนี่ยค่ะ จุ้มพ่อมโฮมลูกเฮียนใต้ในไหนเป็นจุ้มอันเข้าป้านในคอมมตีจุ้มลูกพื้นเมืองใต้ เอส เอส อาร์ ซี อันจุ้มลูกเฮียนไต้แหล่จุ้มตรงหนึ่งศูนย์ไลดิโมคราซีหกจุ้มโฮมกันเซคอดพอดขึ้นมาตาตึกต้อแปดไล่อุบเปิงเจ้าอาณาและตาเต ตาเตปอเป็นมาเมืองโฮมตุมฟัดแรดิโมคราซีว่าจังไหน ไว้ตับซึ่งมันยึดอำนาจจึงเมือง ลอยอ่ำตะลายาวก้นเมืองกูจันทานโตตั้งเมืองโฮมตุ้มในกลางใจลอยไล่กัดเย็นสีสารคาดหาวหาวแห้งแห้ง ก้นหับท่ามการฝ่ายป้ายอยู่หลีหับท่ามการฝ่ายป้ายปิญญาแลห้องการลงปองจงกูห้องการก่ออ่อนกันต้งหนึ่งเข้าป้านใน ซี ที เอ็ม เสสารคัดดับซึกมันยึดอำนาจในค่ะออข้อมูลอันในสื่อข่าวใต้ฟรีดอมออกไว้ค่ะ เอาค่ะพี่น้องค่ะเฮาค่ะถ่อมข่าวเงามากกอหลายๆโหยาวในค่ะเนาะยินจมเย็นนำถึงปีๆน้องๆเฮาค่ะกูก็ที่ฮับถ่อมปันเอ็นปันแห้งย้อนให้อยู่ลีกินหวานแลคนใหญ่ไม่สูงกันกูก็เสกำค่ะออ